โอ้หิวแฮง <laughs> เห็นหญ้าละหิวแฮง
เขาเมาเขาบ่เห็นดอก
ทางนี้ใจสิขาดละ ตัวนี้ใจสิขาดละบ่ไม้จักเถื่อ
ต้องขาดดากไปเล่นเฉยว่า
จักปีแล้วจ้ะตัวนี้ ตัวนี้จักปีแล้ว
ปีปลายละ
เอาคือตัวใหญ่แท้เนาะ
สมบูรณ์มันเลย
โอ้
5 เดือน 6 เดือน
อืม
ลูกพ่อสอง
เอาไปเอามาสี่กระสอบบ่ยากปานใดดอก ใครกินมื้อเดียวเบิดมืดหลาย
โอ้เบิ่งต้นผักหวานพี่น้อง ผักหวานกำลังป่งอยู่นะ ผักหวานกำลังป่งพี่น้อง อันนี้เพิ่นเด็ดแน่แล้วนี่นี่กำลังป่งเต็มเลยมีแต่ยอดผักหวาน
หลายกระสอบแล้วต้นขี้นะ
ฮะ
ขี้มันสิได้หลายกระสอบแล้วต้น
เออพูดก็มีได้พูดบอกมันอยู่ป่าพู้น
โอ้
เพราะว่ามัน
ผู้ใดนั่นมาน่ะหึ
เขาบอกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่าไปคิดว่าจะได้กำไร เลี้ยงเอาขี้เอา
โอ้ยมันโชว์แล้วเนี่ย เอาคืนขึ้นให้เนี่ยโอ้ย
หนูจะโชว์อะไรนักหนาลูก
ชุกอยู่หั่นนะ
ใส่ เอาสุกแล้วบ่มาหวดนะ
ไม่ก็มีเฮาแม่นว่า
บ่
เที่ยงน่ะเออ
นะนี่นี่นะ
บ่โอ้ยไปแม่นมาหวดอ้อย
บ่อยาก
เอากับแม่นให้แน่
กินแน่มึงก็ได้อีอันนี้อุ้ยกูยังแม่นเอาไปให้อีดาวกับอีหนูหมูเว้นนี่
ข่อย
แม่นน่ะน่ะไม่อยู่น่ะน่ะก็แม่นปันมันกินนะมันอยากเก้า
หมักหวดกับหมักหวดโบราณโบราณหมักผลไม้โบราณก็ยังอยากอยู่เนาะแดง
อยากแล้วนะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมีเยอะแยะ
ไม่มักแอปเปิลกับบ่อยากนะกินดุแล้ว โอ้เบิ่งไก่เพิ่นไหมหัวสองซาบลาบไก่เพิ่น
เอาตายเบิดว่าหญ้าพักอันหอมเปรย์เจ้านะ
ป้าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งผักอันนี้เพิ่นน่ะมีนะคะยอดผักคะกำลัง
ว่าตะกอนต้นนี้น้อยต้นนี้นะ
พุ่นน่ะ ต้นผักคะนี่บ่
ใช่ล่ะ
ป้าดยอดใหญ่แท้พุ่นน่ะโอ้เป็นตาไปแกงเพิ่นน่ะผักคะเพิ่นน่ะอู้แตกยอดหลาย
จะเบิ่งหลานให้เด้อหา
ป้าดมาหวนมาดกแท้เบิ่งเบิ่ง <laughs> ไม่สาวพี่น้อง อย่ามันหลุดเด้อ ตกพวงนั่นแตกเบิดเด้อน่ะ
ก็ซ้ำมันหัวกันละ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดำกึกพึกหมากหวด อย่ามันหลุดเด้อ <laughs> เป็นอะไร เดี๋ยวได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ได้การ พอดีมันหัดเลย อย่าดึงเด้ เออ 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 มาแล้ว มาแล้ว ใส่พี่น้อง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว นี่ดิพี่น้อง หมากหวด ดิ อุ้ย ดก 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 ทางนี้ผัดเป็นหมากหวดสุกแล้วพี่น้อง ได้การ ได้การ เอาอีก เอาอีก เอาจักสองพวงพี่น้อง ยายอ๋อยเพิ่นแม่นให้
ป้าอ๋อย ป้าอ๋อย ป้าอ๋อย
คือแม่นงาใหญ่แท้ละยาย
จังบ่หล่น
ป้าอ๋อย ลองเบิ่งอยู่
น่า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อ๋อย
โอ้ โอ้
ป้าอ๋อย
เออ
ป้าอ๋อย
นี่ดิพี่น้อง
ผงจะกินไหม อมหมาก
หมากมีแต่
มันต้มกินแซ่บให้ได้นี่นะแจ๊ค
เออ
แม่น
มันผุๆ บ่
เจ้าเคยกินบ่
เออ
จัก
โอ้ย ไปอุ้ยต้มให้กินเด้อตอนยังน้อย
เนาะ แซ่บได้ล่ะ มัน
บ่มีแนวกินนะ
เด็กน้อยบ่มีข้าวต้มขนมเนาะ อันผู้เฒ่าเพิ่นก็ต้มเม็ดมะหวดนี่แหละให้กิน โอ้ มันค้างอยู่ ค้างอยู่ ค้างอยู่
ใครไม่เคยกิน ไม่รู้หรอกว่ามันแซ่บขนาดไหน
อันนี้ที่ผู้ใดซะ
สมัยยังน้อย
อ้อย ที่ผู้ใดซะอันนี้นะ
ของไอ้เปีย
บ่
ที่สมัยยังน้อยเนาะ ไปหาหน่อไม้เด้อ ได้กินอันนี้คือแซ่บคักเลยนี่
เออ ที่เฮาลัดป่ามาหั่นเนาะ โอ้ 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 โอ้
โอ้ย มันคาหยังวะ
คาเครือ
โอ้ย ตัดเครือออกว่ะ
โอ้ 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 คานั้นอยู่ คาแน่อยู่ พอแล้ว พอแล้ว เอาอันมันค้างนะลงมานะ เออ พอดี
อยากกินย่างเนี่ย เจ้าก็มีเงินซื้อให้กินแล้ว
บ่ต้องซื้อดอก
เอาตกลงว่าบ่นั่นซ้ำบ่
บ่หยัง
ขายท่านนะ
โทรบ่ได้ มื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งสิถามให้ คันนั้นจั่งให้ไอ้ทอดเอาเข้าไปส่งให้
เออ
คันเขาเอา เอ้า มันมีสองพวงแม่นบ่
นี่แหละก็สองพวง
ใส่โซ่หน่อยดิอะ
โอ้ย ก็ทำสวยๆ แหน่ เออ จะใส่โซ่ก็ไม่ใช่อื้อยื้ออะยะคือคน ใครได้กินว่าเลิศแล้วเด้อนี่ หมากอันนี้สมัยตะกี้นะ เนาะ
ตอนยังน้อยพี่น้องเอ้ย ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปหาหน่อไม้หน่อแมงพี่น้อง หาหน่อไม้ เอ้ย หาขั่วแมงจุจี หาหน่อไม้แต่ยามนี้ หน่อไม้ไฟไหม้
หน่อไม้ไฟไหม้ คักแท้ ขั่วแมงจุจี โอ้ แซ่บ
เออ เว้าก็ซิมเบิ่งดู ซิมดูยาย หวานอยู่บ่ ฮู้มันฝาด
แซ่บบ่ แซ่บบ่ หวานหวาน
เออ กลืนฮอดเม็ดพุ้นบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ก็กลืนเม็ดต้นอิ่มนะ
ผู้ใดไปกลืนเม็ดเขาก็ขาย <laughs> เม็ดว่าหวด
มันก็ยังอิ่มจ้ะ
มันป่ง มันป่งคาใส่เด้
ขี้ออกคู่มืออยู่
โอ้ย เอาเด็กการพี่น้อง เอ้า อันนี้เพิ่นผูกงัวผูกหยังไว้บนทางนี้
นี่นะ กินปะ
ไม่กินได้
กินปะ
นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา ตอนนี้ก็สาวสุดาอยู่บ้านอีหยังค่ะ บ้านยายอ๋อยเด้อพี่น้อง บ้านอันโคกกอง
บ้านโคกกอง โอ้ย ยืมเนี่ยนะหยาน
พุ้นนะ โอ้ กินจนว่าอ้วนป่องลองพี่น้อง เอาไม้ผู้ใดสะนี่
ไม้เพิ่น
ไม้หยัง ไม้แดงบ่
ไม้ประดู่
บ่ คือต้นใหญ่แท้
โอ้ โอ้ย ไม้ท่อนนั่นน่ะนะ
บ่ปาดใหญ่แท้ เพิ่นสิปลูกเฮือนนี่เนาะ
เอาใส่ลูกใส่หลาน
ผู้ใดข้างหน้า
เอาเสือ
โอ้ย เบิ่งหมากหมี่เพิ่นพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินเด้อ ผู้ใดว่าอีสานแล้งพี่น้อง
ไปไหนมา ว่าอยู่หาไปไหน
อเล็กมาพี่ ยายไป เนี่ย ป้าไปซื้อผลไม้มาให้ ลองชิมดูสิ
ดกดกดก
ดกเหรอ
มันคืออะไร
เชอร์รี่ เชอร์รี่บ้านนานี่
กินบ่หวานบ่ไหว
อร่อย
เออ กินบ่หวานบ่ไหวนะ ชิมดูสิ เหมือนองุ่นเลย
สมัยยังน้อยได้กินซ้ำนี่ถือว่าเลิศแล้วได้ลูก
เอ้ยกินบ่เป็นว่าเด็กน้อยสมัยนี้พี่น้อง
อย่าเคี้ยวสิเขากินแต่เปลือกกับเนื้อข้างใน เม็ดก็เอาไว้
ไปถมนาเถียงหน้า
ห้องห้องอ่ะเอาเนี่ย
ทำไม่เป็น
ว้าว ผลไม้ป่า
มากินดูให้อาทรกินนะมึงดู
ผลไม้ป่า
อยากเลย
นี่คือผลไม้ป่า
กินแล้วก็ปากแหลปากดำ
ถือว่าสุดยอดไปละ
สมัยตะกี้ไปครัวแม่ง แม่งจีอยู่ในขี้ควายน่ะ
แซ่บ บ่สมัยตะกี้และสมัยนี้คันมันมีกะขัว
ครัว
เป็นหยัง
ผลไม้ธรรมชาติ
มันบ่มี
บ่มันบ่ค่อยมีคนบ่
ไม่ได้ปลูกเกิดเอง
งั้นไปย้อนอีกเด้อมักสลีนี่ โอ้ยเพิ่นน่ะไปเล่นทรายเฉย
นี่บ่น้อยๆนี่บ่
เออขุดอยู่นี่นะ
เอาไม่ใคร เอาไปกิน
ยายอ้อยกินอร่อย ดูคนไม่อยากนะดู
เขาบอกแล้วว่าบ่อยาก
ดูคนไม่อยาก
กินไหมเคยกินไหม
กิน
ลองซิมเบิ่งอยู่ประเทศเจ้าบ่มีคือประเทศข่อยเด้อ
เออบ่เป็นหยัง เจ้ากินโลดค่อยมันบ่มีคนญาติแล้วละดีแล้วล่ะ
มักจังซี่แล้วมักบ่มีคนหยาดนี่ล่ะ
เออนั่นแหละ
เนี่ยมันแสบหน่อย
กินแล้วปากดำ
กินแล้วปากดำบ่ยาย ปากแหล่ได้กินแล้วปากแหล่พี่น้อง
เม็ดมันต้มลงรถลงรถเดี๋ยวก็อาบน้ำมันไหมหัวข้อหนูร่มแตกดับปื้อ
โอ้รออะไรนี่
แป๊บนึงเดี๋ยวโชว์ให้ดู
โอ้คือหมากกิ้งรอสมัยอันผู้ขาเล่นแต่น้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องยายเอ็ดให้เล่น
แมนเด้อมักนิ้ว
ทำไมแต่ก่อนมีไฟ
เออเขาวิ่งอย่างงั้นแหละถือแล้วก็วิ่งอ่ะวิ่งดิ เออตะกี้เอาไม้เบอุ้ยเอ็ดเอาไม้ใส่แป้นแล้วเจาะกลมๆแล้วก็เอ็ดใส่ไม้ให้กระแลนจังซี่ล่ะ
ทำไมแต่ก่อนมีไฟทำไมเดือนนี้ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟละ
แล้วลูก มันชำรุดแล้ว
มันหลุดแล้วเหรอ
เอาพี่น้อง สาวสุดาก็ฝากช่องให้เด้อสาวสุดาพากินพาเลาะอันจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำในเด้อจ้าเอาอย่าเอาไว้ไปละเด้อฝากบ๊ายบายนะจ้าแซ่บบ่ยาย
แซ่บ
แซ่บจ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยกินหากินเด้อพี่น้องผลไม้หายากมาหวดเด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ